ได้โปรดกดไลค์คลิปนี้พรุ่งนี้จะเป็นวันที่โชคดีของคุณ
วันนี้ผมจะมาเป็นแมวนะครับแบบว่าไม่ปล้นบ้านใครเราจะมาลองใช้ชีวิตเป็นแมวสักหนึ่งวัน คนดูแลเด็ก น่าเล่นน่าเล่นสวัสดีครับคุณคนดูแลเด็กครับเมียว เมียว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  สวัสดีครับวันนี้มาดีครับไม่ปล้นนะครับอย่าเพิ่งพี่ชายก็ค่อยคุยกันอย่าเพิ่งแบนนะมาเป็นแมวบ้านเราไหมเป็นโอเคมาดูกันนะครับว่าพี่ชายคนนี้นั้นจะพาเราเล่นในรูปแบบใดนะครับเนื่องจากว่าเขาน่าเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ โอเคครับพี่มาดูกันเขาจะพาเราเล่นอะไรเอ้าคนดูแลเด็กคือเจ้าของบ้านโอ้โอ้ โอ้แล้วแบนผมทำไมอะครับ no มาดูช่องแชทดิแบนแมวอย่า เห็นแชทสุดท้ายว่าอย่าเฮ้ยเมียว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 เฮ้ยเมียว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 คุณแบนผมทำไมคนดูแลเด็กไหนทุกคนบอกว่าแต่งตัวเป็นแมวแล้วไม่ปล้นบ้านเขาก็จะไม่แบนวะขอโทษน้องแมวเฮ้ย มีหวัง เมียว <laughs> มีหวังทุกคน มีหวัง เอาล่ะใครแบนเราเราล้างแค้นด้วยกันปล้นแม่ง <laughs> ไม่เอาไม่เอาเราว่าเราจะมาใช้ชีวิตธรรมดาเราไม่ปลดแบนผมมาปลดแบนผมทีปลดแบนผมทีเนี่ยผมเข้าไม่ได้ เฮ้ยปลดแบนแล้วเย้ แล้วเข้ามาเล่นในบ้านเขาได้ละเฮ้ยมีกระบะทรายด้วยตรงนี้ ตั้งชื่อหน่อยเมียวมาตั้งชื่อให้เราหน่อยเพื่อนมาดูกันนะครับว่าสองคนนี้เขาจะตั้งชื่ออะไรให้กับเราแคนดี้พี่ชายมีคนแย่งเราตั้งชื่อพี่ชายจะตั้งชื่อผมว่าอะไรงั้นเราชื่อแคนดี้นะ <laughs> เราทำท่าแมวแมวหน่อยไหมทำท่าแมวแมวหน่อยเต้นเต้นแพ้อู้ อู้ แมวแมวมันยังไงวะเนี่ยแมวตีลังกาเล่นน้ำไหมอ่ะเล่นก็ได้ <laughs> เขาจะพาเราไปไหนมาดูกันนะครับว่าเราใช้ชีวิตเป็นแมวเนี่ยเราเลือกอะไรไม่ค่อยได้นะครับเราจะต้องทำตามที่เขาสั่งโอเคผมก็ต้องเล่นน้ำตรงนี้บุ๋มบุ๋มเล่นน้ำเล่นน้ำ แล้วเขายืนดูแมวเต้นในน้ำด้วยนะ เขาไม่ยอมไปไหนด้วยนะ ดีดี <laughs> มายืนดูเราทำไมวะเฮ้ยไปที่อื่นดิ แล้วก็เต้นในน้ำโยโยโยเฮ้ยแมวไม่กลัวน้ำแมวแต่งไงรู้จักเปล่าแมวแต่งเฮ้ยเราต้องตามสไตล์ <laughs> เขาอาจจะงงนะครับเราหิวแล้วเราบอกเขาไปเลยดีกว่าว่าหิวแล้ว เฮ้ยพี่ชายวิ่งเข้าไปเอาอาหารเฮ้ย พี่ชายวิ่งเข้าไปเอาอาหารให้เราปะเนี่ยเฮ้ยผมว่าน่าจะใช่นะพี่ชายเราน่าจะวิ่งเข้าไปทำอาหารนะเราไปแอบดูได้ไหมในครัวอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยวิ่งออกมาแล้ววิ่งออกมาแล้วตุ๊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 ตาตุ๊ตาวิ่งออกมาแล้วเฮ้ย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 วิ่งออกมาจริงนี่ไง เขาวิ่งเอาข้าวมาให้เรา ให้แมวกินอะไรเดี๋ยวช็อกโกแลตเฮอร์ชี่ หยุดอะไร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 หยุดอะไรไรอะไรอ่ะเพื่อนบอกให้เราหยุดทำไม มันต้องมีอะไรสักอย่างใช่ไหมเพื่อนแมวกินช็อกโกแลตไม่ได้โอ้ แสดงว่าพี่เขารู้เนี่ยเอาคืนไปเอาคืนไปเอาคืนไปพี่ชายเอาคืนไปเอาคืนไป คืนไปพี่เอาคืนไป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 ค่ำแล้วค่ำแล้วพี่ชายชื่ออะไรเรายังไม่รู้เลยพี่เขาชื่ออะไรเนี่ยเป็นแมวบ้านนี้ค่อนข้างดีนะเนี่ยค่ำละเจ้าของบ้านของเรานั้นค่อนข้างที่เป็นคนดีมานี่อะไรป้ายอะไรป้ายใหม่เหรอรับดูแลสัตว์เลี้ยงโอเคเราวิ่งตามพี่เขาพี่เขาไม่ยอมอุ้มเราด้วยนะ วิ่งตามวิ่งตามวิ่งตามโอ้ที่นอนคือตรงนี้โอเค เราจะนอนตรงนี้ให้พี่เขาแบบอุ่นใจนะครับ <laughs> เผื่อเขาจะแบบรอดูเรานอนก่อนแล้วค่อยจะวิ่งหนี เรานอนก่อน นี่ไงนอนละ <laughs> นอนแล้วเพื่อนนอนท่านี้แหละเฮ้ยเราหลับแล้วเราหลับแล้วหลับแล้วนายไม่ต้องเฝ้าเราเราหลับแล้วนายไปเลยนายไปเลยนายไปไหนก็ไป <laughs> นายเฮ้ยมีเด็กเข้ามาด้วยตรงนี้เป็นโซนโอ้รับเลี้ยงเด็กไงโซนรับเลี้ยงเด็กตรงนี้ก็มีที่รับเลี้ยงเด็กอยู่ตรงนี้อ๋อและเด็กเยอะด้วยเอ้าอ้าวเด็กเยอะด้วยทีนี้หิวไหม <laughs> เขาถามเด็กคนนี้ว่าหิวไหมเฮ้ยตรงนี้มันไม่ใช่ที่แมวอยู่เราควรจะอยู่ตรงนี้หิวค่ะ ตรงนั้นก็จะเป็นโซนรับเลี้ยงเด็กนะครับเขาก็จะแบบว่าเลี้ยงไปเลี้ยงไปมีเด็ก2คนนะตอนนี้ให้เขาเลี้ยงพี่ชายคนนี้ดูเลี้ยงเด็กไม่น่าโตนะครับพี่ชายคนนี้ผมว่าตั้งแต่เอาช็อกโกแลตมาให้แมวกินละ พี่สาวคนนี้ต้องฝากพี่สาวคนนี้ดูแลคุณนะมาดูแลผมครับคุณหัวกระคุ เขากลับมาแล้วพี่สาวเขากลับมาหาเราทำไมเกิดอะไรขึ้นเอาไว้กินนะคืออะไรเขายื่นอะไรให้เรากิน อ๋อนมโอเค รับละโอเคโอเคโอเคเราก็กินนมอยู่อย่างสบายนะครับในบ้านหลังนี้มีเพื่อนหุ่นมาฝากคืออะไรอะพี่เอาตุ๊กตามาฝากผมเหรอไหนมาดูหน่อยอู้เขาปิดบ้านด้วยนะตอนกลางคืนเฮ้ยเอาเรื่องมาบ้านหลังนี้ อะไรอะ เล่นน้ำกันไหมเด็กๆเล่น เราเล่นไหนดีเพื่อน <laughs> เขามาเล่นน้ำตรงนี้เฮ้ยพี่แล้วพี่ชื่ออะไรยังไม่ถามเลยพี่ชื่ออะไร พี่ชื่ออะไรพอชชื่อเท่ด้วยโอ้ยตรงนี้เขาเล่นน้ำอ๋อโอเคเราชื่อแคนดี้นะอย่าลืมชื่อแล้วนะเฮ้ยมีคนมาใหม่ชื่ออะไรข้าว สนใจมางานวัดไหมถ้าสนใจมาบ้าน16นะมาทำไรจ้านี่ไงคุณอ่านป้ายสิพี่ไปงานวัดกันไหมไปงานวัดกันไหมพี่ ไปงานวัดเป้าพี่มาดูดิป้ายเขาเนี่ย เขาเอาป้ายมาดูเนี่ยพี่เฮ้ยพี่ชายใหญ่เรามาดูแล้วพี่ชายใหญ่เรามาดูแล้ว <laughs> พี่คนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะระแวงคนแปลกหน้านะครับส่วนพี่ชายใหญ่ของเรานั้นไม่ระแวงใครเลยพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้นะเดี๋ยวไปเฮ้ยผมขอสำเร็จพี่คนนี้เขาจะไปงานวัดโอเคเรารอพรุ่งนี้เราเล่นน้ำรอเลย <laughs> ทำไมแมวตัวใหญ่กว่าคนวะเฮ้ยแล้วก็ต้องรอพรุ่งนี้นะครับไม่รู้ว่าพี่เขาจะพาเราไปที่ไหนด้วยนะเฮ้ยมีคนวิ่งออกบ้านไปแล้วคนหนึ่งโอ้โนมีเด็กหนีออกจากบ้านโอ้ไปแล้ว คนหนึ่ง ไปแล้วเหลือเพียงแค่หนึ่งคนแต่งตัวเป็นหมีตรงนี้แล้วก็ผมแต่งตัวเป็นแมวเล่นน้ำอยู่ในบ่อน้ำอยากนอนแล้วเฮ้ยมีเด็กคนนึงง่วงนอนแล้วนะครับเราจะต้องวิ่งไปเปิดประตูตรงนั้นแต่ว่าเราเปิดไม่ได้นะเราต้องให้พวกผู้ใหญ่จัดการเค เขาเปิดพี่ชายเปิดประตูพี่ชายเปิดประตูแล้วมาแล้วก็ต้องวิ่งเข้ามา มานอนอย่างนี้ส่วนอีกคนเขามานอนเหมือนกันใช่ไหมเฮ้ยตรงนี้ที่นอนผมอุ่น ที่นอนผมนะ <laughs> ตรงนี้ที่นอนผมนะ เขาหลับแล้วโอ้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 พี่ชายทำอะไร พี่ชายทำอะไรน่ะอาบน้ำให้แมวเหรอแมวก็ไปนอนกับเด็กได้นะอ้าวได้เหรอโอเคมีเด็กอยู่ปะเนี่ย <laughs> แล้วพี่ชายมานอนอะไรตรงนี้พี่เล่นสวมบทบาทมากเลยเรามานอนด้วยกันดีกว่าเรานอนตรงนี้ นอนกับพี่ชายเขานะครับพี่เขาก็มานอนเฝ้าเด็กนะตรงนี้โอ้ยพี่เขาเล่นสมบทบาทมากเลยเฮ้ยมีคนกดกิ่งบ้านพี่ชายได้ยินไหมเนี่ย พี่ลุกมาก่อนมีคนกดกิ่งบ้านได้ยินไหมเฮ้ยลุกมาจะลุกมาไหมโดนท่ามวยไป ลุกลุกเพื่อนแมวมานอนเร็วโอเคนอนก็ได้ชึบนอน <laughs> นอนท่านี้แหละแล้วเราจะนอนแล้ว เดี๋ยวเรานอนเป็นเพื่อนนะโอเคได้เลยครับเรานอนท่านี้เลยท่านอนแผ่ร้องแอได้เลย เรานอนด้วยกันนะครับได้เลยได้เลยได้เลยโอ้พี่จะนอนกับพวกเราไหม พี่ <laughs> จะนอนกับพวกเราไหมโยโยโยนอนท่านี้ผมจะนอนท่านี้ ได้ท่านอนละพี่มานอนกับพวกเราไหมเนี่ยเรานอนกันหมดแล้วโดยเฉพาะพี่คนนี้เนี่ยมานอนก่อนใครเลย แต่เราก็ได้ยินเสียงคนกดกิ่งนะกิ้ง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 พี่เข้าไปดูละ มันเกิดอะไรขึ้น ผมจะต้องวิ่งไปดู ไหนมีคนมาจริงด้วย เฮ้ยคุณเป็นใครเนี่ยสวัสดีค่ะมีอะไรจ้า อ้าวพิมพ์ถามแบบนี้เอ้ยมีบุคคลมาอีกหนึ่งคนเฮ้ย คืออะไรครับทำไมบ้านหลังนี้มีคนมาเยอะจังเลยรับเลี้ยงเด็กไหมได้โอเค พี่เขารับนะครับเฮ้ยทำไมอีโมจิร้องไห้มาเลยโอเคเราได้เด็กเพิ่มแล้วในบ้านโอ้พี่ชายรู้เรื่องไหมเนี่ยว่ามีคนมาพี่มีคนมาพี่รู้เรื่องไหมเนี่ยพี่มีคนมาเฮ้ยขยับแล้วพี่เขาขยับแล้ว ขยับแล้วขยับแล้วมีคนมาพี่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว <laughs> วิ่งมาแล้วมาแล้วฮีโร่ของผมไปเลยพี่อ้าวคนเขาหายไปไหนผมไม่ได้โกหกนะตอนเมื่อกี้มันมีคนมาจริงๆเอ้ย ไปแบนเขาทำไมอ่ะไอเด็กคนนี้เขาอยู่กับเรามาตั้งแต่แรกเลยนะพี่ เอ้าพี่ไหน <laughs> ไม่รู้ตอนแรกมันมีคนพี่ผมไม่รู้กดผิดขอโทษเอ้าแล้วเพื่อนผมอ่ะ เพื่อนผมหายไปแล้ว no พี่เมื่อกี้มีคนมาจริงๆนะผมไม่ได้โกหกน้องเขากลับมาแล้วน้องเขากลับมาแล้วน้องหมีตัวนี้กลับมาแล้วเฮ้ยปลดแบนปลดแบนเลยกดผิด พี่แต่เมื่อกี้มีคนมาจริงๆนะพี่ผมไม่ได้โกหกนะพี่เขามาถามผมว่าไหนเมื่อกี้มีตั้งสองคนนี่ไงพี่ตามมาพี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เอาพี่โอ้ไม่ได้ตามมาอีกทีนี้ผมก็กลายเป็นคนโกหกตรงนี้พี่พอดพี่ไปนอนกันได้แล้วโอ้ขอโทษ <coughs> ขอโทษครับ <coughs> พี่พอดต้องเชื่อฟังไหม <laughs> พี่พอดเขาก็กลัวเว้ยโอ้โหบอกไปนอนกันได้แล้วมาลอยตรงนี้เลย โอ้พี่เขาก็กลัวเจ๊ของเราเหมือนกันว่ะเจ๊เราค่อนข้างโหดเอ้ยเอ้ยตัวอะไรนี่อดัมตะเป็ดไม่ใช่เวลาของแกตอนนี้ Oh no มันไม่ใช่เวลาของแกแกจะโดนแบนแน่เลยเว้ยนานเจ๊เขาเห็นแล้วนานเรียบร้อยอดัมตะเป็ดซวยแล้วน้อง ไปไหนแล้วอดัมตะเป็ด ฉันรู้ว่าแกแอบอยู่แถวนี้ <laughs> ตรงนี้หรือเปล่า <laughs> อดัมตะเป็ดอยู่แถวนี้หรือเปล่าเฮ้ยมันต้องอยู่ในนี้แหละผมว่าอดัมมาเพื่อนแมวไปนอนเร็วโอเคปะไปนอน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 ยังไงอะมันสว่างแล้วนะเฮ้ยใครวะเนี่ย นี่ใครบอสฟอร์มช่างพี่หนูหิวข้าวแล้ว มาบอกเจ๊นะครับเจ๊เราก็กำลังดูแลแขกกำลังมาเยี่ยมบ้านบ้านนี้วุ่นวายนะผมเป็นคุณหมอผมเข้ามาดูแลแมวได้ไหมฮะเมื่อกี้ยังบอกเป็นฟอร์มช่างเลยอะไร บอดบ้านคุณหมอเอาแล้ว ได้เลยได้ไงเขารู้ได้ไงว่ามีแมวอยู่ตรงนี้นะครับเอ้ยเอ้ยคุณจะปล่อยให้คนแปลกหน้ามาดูแลผมยังไงเอ้ยเอ้ยคุณเจ๊ผมขอแมวตัวหนึ่งกลับไปเลี้ยงที่โรงพยาบาล <laughs> เฮ้ยไม่เอาไม่เอาพี่เจ๊เจ๊ช่วยด้วย เจ๊ เจ๊อย่าปล่อยผมไปนะให้เฝ้าโรงพยาบาลโอ้โห โอ้ no แมวอยากไปไหม <laughs> ไอคนนี้อะไรอันนี้อะไรเนี่ยไม่นะ <laughs> โอ้ยมันขออุ้มผมแล้ว no ไม่นะพี่พอดพี่พอดไม่พี่พอดเขาตัวหมุนแล้วเนี่ย <laughs> no no พี่ฟอร์ดวิ่งตามผมมาอย่างเศร้า no พี่ฟอร์ดช่วยผมด้วยพี่ฟอร์ด พี่ฟอร์ดเมื่อกี้ไอ้หมอนี่มันยังเป็นฟอร์มช่างอยู่เลยตอนนี้มันมาเป็นเจ้าของโรงพยาบาลได้ไงวะมันเอาเรามาเลี้ยงในโรงพยาบาลบอกให้เฝ้าโรงพยาบาลด้วยนะเฮ้ยไม่รู้จะมีใครมาเยี่ยมเราที่โรงพยาบาลหรือเปล่า <laughs> เมียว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  เมียว ใช้ชีวิตอย่างเศร้าไม่มีใครมาเยี่ยมเราหรือเปล่า เฮ้อเรากลายเป็นแมวเฝ้าโรงพยาบาลตามคุณบอดบ้านคุณหมอ ดีใจดีใจกับคุณด้วยครับที่คุณเอาแมวเข้ามาเฮ้ยสวัสดีครับมีคนมาใช้บริการเหรอครับบิ๊กชอบสีฟ้าสีเขียวอะไรครับสวัสดีครับคุณหมอครับน้องแมวน่ารักจังโอ้ ขอบคุณมากเลยครับก็ผมไปเอาเหมียวมาจากบ้านหลัง23 โอ้โห หิวข้าวไหมหิวครับเดี๋ยว พี่ชายจะแอบมาช่วยผมหรือเปล่าพี่มาอยู่ตรงนี้ได้ไงพี่เฮ้ยพี่มาอยู่ตรงนี้ได้ไงพี่ช่วยผมด้วยพี่เอาผมไป พี่ฟอสลงมาแล้วพี่เขามาอย่างฮีโร่เขามาลักพาตัวผมคืนหรือเปล่าพี่ฟอสพี่ฟอสพี่อย่าทิ้งผมพี่ อย่าทิ้งผมไม่พี่ผมอยากกลับบ้านแล้วพี่ช่วยผมด้วยพี่เอ้าเขากลับมาอุ้มผมปะเนี่ย คุณหมอ ไม่แล้วคุณหมอพี่ฟอสร้องไห้ อ้าว no โอ้โหอุตส่าห์พี่พอสเขาจะแอบมาช่วยผมหายไปแล้ว no ผมได้กลับไป ในโรงพยาบาล เฮ้ยพี่พอสเขาเกือบทำภารกิจสำเร็จ <laughs> เขาล่วงก่อนเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวไปไหนเมียว ไปเจอเจ้าของเก่าเฮ้ยพี่พอสพี่แอบมาดูเราโอ้น่ารักเหลือเกินพี่เขาไม่ยอมปล่อยให้เราอยู่โดดเดี่ยวพี่เขายังมีความรักต่อเราพี่บอสพี่ช่วยด้วยเราขอคุณหมอนะครับกลับมาดูเจ้าของเก่าเฮ้ยเรื่องราวของเราในวันนี้มันจะเป็นจังไดเฮ้ยพี่พอสพี่พอสกลับรถคันน้อยมาดูเราพี่พอสเรากลับบ้านแล้วเอ้ยกลับมาบ้านแล้วพี่พอสพี่ กลับมาบ้านแล้ว <laughs> นี่ไงนี่ไง เอ้ยโอ้อะไรกันใหม่ๆเปลี่ยนไปหมดเลยบ้านเราอะไรใหม่ๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรใหม่ๆเปลี่ยนไปหมดเลยเฮ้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 ยสร้างโลอะไรเนี่ยเขาก็กดกิ่งไม่หยุดด้วยนะไม่มีใครวิ่งมาเปิดประตูให้เขา ดูดิไม่มีใครเปิดประตูให้เขาเลยมีแต่อะไรไม่รู้เต็มรกบ้านไปหมดเลยเต็มรกบ้านไปหมดนะครับ เอ้ยพี่พอสนี่หว่าอยู่ตรงนี้เขาคุยกันอยู่หน้าบ้าน เฮ้ยเฮ้ยพี่ไงพี่แอบไปตามดูเหรอใช่ <laughs> โอ้โห ให้พี่อุ่นใจนะครับว่าคุณหมอเขาเลี้ยงเราดีไปเราต้องกลับบ้านแล้วนะพี่พอสไปแล้วนะพี่ พอสพี่เฮ้ยคุณหมอเหมือนจะรู้ว่าเราอยากอยู่กับเจ้าของเก่ามากกว่าเดี๋ยวกลับไปดูพี่พอสเอ้ยพี่พอสยังป้วนเปี้ยนอยู่กับเรา <laughs> เฮ้ยนี่มาถูกหลังแล้วเนี่ยมาถูกหลังแล้วเนี่ยเอ้ยกลับมาถูกหลังแล้วบ้านหลังนี้แหละที่ผมอยากอยู่ก็ว่าอยู่หลังนั้นไม่ค่อยคุ้นเลยมีอะไรเต็มหน้าบ้านไปหมดเลย กลับมาบ้านแล้วเราได้กลับมาบ้านแล้วนะครับ พี่พอส <laughs> พี่พาแมวหนีหน่อย <laughs> พี่พาแมวหนีได้ไหม พาแมวหนีหน่อยไอ้คุณหมอนั้นมันจะมาเอาผมไปอีกแล้วมันจะพาคุณไปฮึบขึ้นหลังเฮ้ยผิดคนเฮ้ยพี่ no ฉันโดนลักพาตัวอีกแล้วพี่พอสใหญ่พี่รอบสองพี่ใหญ่พี่รอบสอง <laughs> เสกรถมาแล้วพี่ ไม่นะพี่พอสพี่ มาแล้วพี่พอสลงมาแล้ว พี่พอสพี่เร็วกว่านั้นพี่เร็วกว่านั้น ผมเป็นพี่นะเว้ยนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่พอสพี่โอ้คุณหมอลักพาตัวแมวมาซ่อน no no แล้วพี่พอสมา พี่พอส No ผมถูกลักพาตัวมาซ่อนไว้ สวยละสงครามแย่งแมวระหว่างคุณพอสกับคุณบอสโอ้ผมขึ้นหลังผิดคน no เขาจะเอาผมมาซ่อนไว้เว้ยน่ากลัวจังว่าคุณหมอคนนี้เขาแย่งแมวเขาแย่งความรักจากคุณพอส <laughs> เราอุตส่าห์ใช้ชีวิตด้วยกันคุณมาแย่งผมไปจากเขาทำไมผมจะใช้แผนในการหนีนะครับผมจะใช้ช่องทางโรงพยาบาลในการหนีผมพิมพ์เลยไปโรงพยาบาลไหมผมจะใช้ช่องแอร์ข้างบนในการหนีเข้าไปเพื่อกลับบ้านไปหาคุณพอชโอ้เขาไม่ยอมพาผมไปแน่นอนเลยเขาเสกอันนี้ออกมาแล้วเขาจะให้ผมอยู่ที่นี่ <laughs> ถ้าแกนั้นลืมล็อกประตูเมื่อไหร่แล้วก็เสร็จแน่นอนเล่นอยู่ตรงนี้ก่อนนะโอ้โหพี่ชายคุณหมอเราหน้าตาโหดด้วยนะใส่แว่นตาเดี๋ยวพี่ไปเอาอาหารมาให้พี่ไปซื้อก่อน โอ้ได้ครับ โอเคเฮ้ยมีคนมาเยี่ยมเรา <laughs> โอ้ปิดม่านไว้ด้วยไม่ให้ใครเห็น no no อันดับต่อเป็นมาจากไหนเฮ้ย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 คุณปีใหม่โอ้โหผมถูกย้ายบ้านน้องแมวมีคนมาเฝ้าแทนนะเดี๋ยวพี่ไปเอาอาหารก่อนน้องแมวพี่เป็นคนเฝ้าน้องแมวเองเมียวเมียวคุณพอดเมื่อไหร่จะมาช่วยผมน่ารักจัง พี่พาผมหนีได้ไหม <laughs> พาผมหนีไปจากที่นี่ได้ไหม ผมหนีเองมันรู้สึกผิดน้องแมวระวังตัวมีคนจะเข้าบ้าน <laughs> ไหนมีคนจะบุกเข้ามาบ้านเราเหรอใครวะ ฮึบขึ้นหลังไปก่อนเลยพี่ชายเขากลับมาแล้วกลับมาจากซื้ออาหารแล้วเนี่ยเจ้าของคนใหม่ผมมาเนี่ยเขาไปซื้อกับข้าวมาแล้วเนี่ยแมวเฮ้ยคนดูแลเด็กเฮ้ยพวกพี่เขาจะมาช่วยผมแล้วพี่ ช่วยผมด้วยเจแคนดี้เอ้ยจำเราได้ด้วยช่วยแน่ช่วยแน่เฮ้ยจะมีคนเอาข้าวมาให้ขอบคุณครับ แมวน่ารักจังเอ้ยสงครามแย่งแมวช่วยผมด้วยพี่เจช่วยด้วยเอาผมขึ้นหลังกลับไปทีเอาผมหนีไปจากคุณหมอคนนี้เอ้ยคุณพอดแมวน่ารักจังคุณพอดคุณพอดคุณพอดก็มาช่วยเราเอ้ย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 ไหลใครรอบนี้ไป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 ปีใหม่ไปไปไอเด็กที่บ้านเราดีกว่าเอาขึ้นรถแล้ว เอามาเอาแมวกลับ เรียบร้อยคุณหมอคุณไม่ได้ผมไปเลี้ยงละแมวน่ารักจริงนะเพื่อน เฮ้ยคุณปีใหม่ไอเด็กที่อยู่บ้านเรานี่หว่าเอ้ยมาแย่งแมวอะไรกันตอนนี้คุณพอดพามันหนีไป เฮ้ยปีใหม่พาเราวับกลับมาแล้วรับดูแลเด็กเฮ้กลับบ้านกัน กลับมาบ้านแล้วปีใหม่พาเราวับมาโอเค โอ้พวกคุณพอดหายไปไหนวะทีนี้นี่ไงเขาวับกลับมาแล้วเอ้ยวับกลับมาทีละคนแล้ว โอเคเจ๊ผมกลับมาบ้านแล้วเจ๊เย้กลับบ้านแล้วดีใจมากเลยนะครับเราได้กลับสู่บ้านอ้อมกอดของเราโอ้ยหมอมาโอ้ยรถไปคัน ไอ้คุณพอดมาอุ้มผมไว้ทีไหลใคร ไหลปีใหม่ไปไปไปปีใหม่ไปโอ้เขาบุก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 คุณพอดมาแล้วคุณพอดมาแล้วพาแมวดูก่อนว่าเขาอยากไปไหมต้องถามแมวดูก่อนนะว่าแมวอยากไปไหมเฮ้ยเขาไปแล้วพวกคุณหมอไปแล้วคุณหมอไปแล้ว คุณฟอสคุณฟอสโอ้คุณฟอสกลับมาแล้ว ไปผมขึ้นหลังคุณพอสละขึ้นหลังแต่งนะครับขึ้นรถแต่งคุณพอสเรากลับสู่บ้านเรียบร้อยนะครับว้าวจบแบบ happy ending คุณหมอไม่มาตามรังควานเราแล้วตอนแรกผมอยากไปเพราะผมอยากรู้ว่าไปทำอะไรแต่เขาให้ผมไปเฝ้าโรงพยาบาลคุณพอสก็ตามไปดูเราว่าการอยู่การกินของเรานั้นดีหรือเปล่าแต่เราก็ได้กลับมาสู่บ้านหลังเดิมของเรา เอ้ยมาได้ไงเนี่ยไปเดินเล่นกันไหมเอ้ยคุณหมอก็มา เอ้ย เอ้ยพี่ชายปกป้องผมด้วย <laughs> ปกป้องผมด้วยปกป้องผมทีมาแล้วไอ้คุณหมอมาแล้วให้เราเลี้ยงแมวแค่แป๊บเดียวเองเหรอ <laughs> ไอ้คุณหมอมันมาทวงแมวคืนใช่ เจปกป้องเราใช่เจย้ายผมไปอีกย้ายผมไป ไม่เอาแล้วอยู่ดีๆก็มีคนมาขโมยแมวเราเฮ้ย <laughs> แคนดี้อยากไปอยู่ต่อไหมอันนี้ใครขอวะกึ้ง เฮ้ยขึ้นไหลผิดอีกแล้วเฮ้ย
ขนลุกคักปู่เอ๋ย
เรียบร้อยไอ้พวกหมอมันลักพาตัวผมอีกหนึ่งรอบ no คุณฟอส คุณฟอสช่วยผมด้วยผมโดนลักพาตัวผมขึ้นรถแล้วคุณฟอสคุณฟอส help me help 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 <laughs> เจ ไม่นะเจ เขาพาผมมาที่ลึกลับอีกแล้ว ต่อไปนี้ผมคิดว่าไม่มีใครหาเราเจอแล้วล่ะ นอกจากปีใหม่ปีใหม่อาจจะเป็นไม้ตายเด็ดของเราเฮ้ยมีคนมาแล้วใครวะเนี่ย ใครไม่รู้ <laughs> ไอ้หมอนี่พยายามขโมยแมวโอ้มันนัดกันกับไอ้คุณหมอคนนี้ไอ้คุณหมอก็มาโอ้มันนัดกันโอ้ หัวใจตับผม จะระเบิดโอ้ no มันนัดกันมันพาผมมาซ่อนอีกแล้ว มาชั้นบนสุดเลย ไม่นะแล้วใครจะมาช่วยเราได้ทีนี้แคนดี้อยู่ไหนมีคนขโมยแมวค่ะ <laughs> ช่วยดิ ช่วยแคนดี้ด้วยเราถูกขังแต่ว่าเขาก็เลี้ยงดูเราอย่างดีไม่ต่างจากเจ้าของเก่าเลยเราควรกลับไหมสองคนนี้เขาดูรักเราเหมือนกันนะแต่อีกครอบครัวหนึ่งก็รักเราเหมือนกันโอ้ยเลือกยากว่ะทำไมต้องกลัวนายมีบ้านแล้วอู้ พวกพี่ชายเป็นฟอร์มช่างอะไม่ให้กลัวยังไงวะเมียว <laughs> ตอบอะไรไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วกันอยู่ในคอกนะครับตรงนี้ เราอยู่ตรงนี้แหละเรามีบ้านแล้ว เขาพยายามทวงแคนดี้อยู่ ก็จะถามแคนดี้อยู่ไหนแน่เลยไอ้บ้านหลังนี้มันหลังที่เท่าไหร่วะ เขาวางตุ๊กตาแมวให้เราด้วยให้เราอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวพี่ไปทำงานก่อนโอเคครับพี่คุณหมอไปเลยน้องเหมียวมีแมวเป็นเพื่อนนะ ตัวนี้นะ <laughs> ไอ้ตัวนี้นะและพี่ชายไม่ยอมไปไหนพี่ชายจะยืนเฝ้าผม เฮ้ยคุณหมอมาแล้วคุณหมอกลับมาแล้วรอบนี้ทำไมคุณหมอแต่งตัวเป็นฟอร์มช่างแล้วเนี่ยเหมียวพี่ไม่ไปทำงานแล้วนะไม่มีใครเรียกเลยอ๋อ ไม่มีใครเรียกหมอเลยเขามานั่งเล่นกับแมวนะครับเราก็ต้องถามแล้วเข้าโรงพยาบาลไหมวันเนี้ย <laughs> หาเรื่องดีไอ้คุณฟอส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 ผมจำรถได้คุณพอสคุณพอสอยู่ตรงนั้นเข้าโรงพยาบาลไหมพี่ออกจากระบบแล้วไม่มีใครเรียกใช้พี่เลยโอ้โหพี่อย่างนี้ผมจะหาเรื่องออกบ้านยังไงแคนดี้อยู่ตรงไหน <laughs> ปีใหม่โอ้โหก็ถามแคนดี้อยู่ไหนเฮ้ยคุณพอสเขาถามหาเราเขาถามหาเรา เขาถามหาเราเราจะไปกลับบ้านไปหาคุณพอสจอล็อกประตู no ผมอยู่ในบ้านนี้อย่างสิ้นหวังถึงเจ้าของใหม่เราจะดีทุกอย่างแต่ว่าเราก็ผูกพันกับครอบครัวแรกที่เราอยู่ไงเราไม่ใช่แมวมือสองนะเว้ยเฮ้ยเขาเปิดบ้านเป้ง <laughs> หลุดแล้วหลุดแล้วน้อง ง่ายปีใหม่ปีใหม่ซอยแน่คุณปอดคุณปอดเมื่อกี้คุณปอดใช่ไหม ไปคุณปอดคุณปอดผมขึ้นด้วยไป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 คุณปอดผมไม่ใช่แมวมือสอง คุณพอดเราโอ้โหคุณพอดเราไปเปลี่ยนหน้ามาใหม่ I love แล้วก็มีรูปภาพแมว I love cat แถมเปลี่ยนหน้าเป็นแมวอีกเอ้ยผมกลับเข้าสู่อ้อมกอดของเจแล้วเย้ เรากลับมาแล้ว เย้เย้เย้กลับมาแล้วนะครับในที่สุดเราก็กลับสู่อ้อมกอดบ้านหลังแรกของเรากับคุณพอด I love cat <laughs> ไปเปลี่ยนหน้าเป็นแมวแล้วก็มีป้าย I love cat กระเป๋า I love cat โอ้โหคุณพอดเราแทบจำไม่ได้ไปกันโอเคครับขึ้นรถ <laughs> ปีใหม่ไป เฮ้ยไอ้พวกคุณหมอมันปลอมตัวมาปะน่ะคุณ อะไรน่ะ มันปลอมตัวมาหรือเปล่าสองคนนั้นน่ะเฮ้ยทำไมส่วนสูงหน้าตามันเหมือนเดิม ช่วยให้เงินเราด้วยเฮ้ยไอ้พวกนี้มันใช่ไอ้สองคนที่ลักพาตัวผมไปตอนแรกไหม เฮ้ย สองคนนี้ส่วนสูงอะไรเหมือนเดิมทุกอย่างเป๊ะแคนดี้กลัวไหม <laughs> กลัวสิครับกลัว กลัวมากเลยมันมาแล้วเนี่ยเฮ้ยแบนมันไปแบนมันไปเจ๊ มันแบนมันไปก่อนได้ไหมมันล่อซื้อเราอย่าเปิดประตู <laughs> อย่าเปิดประตูมันล่อซื้อไอ้สองคนเนี้ยมันปลอมตัวมาขโมยแมวจำได้ส่วนสูงเท่านี้เลยหน้าตาก็เหมือนเดิมเปลี่ยนแค่ชุด